วันที่คุณแม่เนี่ย ป่วยเป็นสโตรกก่อน ตอนนั้นคุณแม่อายุ
อืม
หกสิบห้า
อืม
คาดว่าแม้ว่าท่านเนี่ยจะเข้มแข็งขนาดไหนก็ตาม ความเครียดมันหนีไม่พ้นนะพี่จูมัน
ค่ะ
มันมันมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
ท่านก็คงถึงจุดที่ท่าน ร่างกายบอกแล้วว่าไอ้ที่เก็บมาอดทนมาเนี่ย มันไม่สำเร็จทำให้สูญเสีย ความเป็นสมรรถภาพทางร่างกาย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ยไปนิดนึง แต่ณเวลานั้นเราช่วยคุณแม่ฟื้นฟู นะคะ พาไปกายภาพทุกวันแล้วท่านก็กลับมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยความที่คุณแม่ผู้หญิงสวย
อื ม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ไม่ค่อยออกงานมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื ม
เราก็จะต้องอยู่เคียงข้างคุณแม่
ค่ะ
ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยดูแล
อืม
เรื่องสุขภาพ เพราะว่าสโตรกเนี่ยปุ๊บ ไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ เป็นสาเหตุ
ค่ะ
มันก็ต้องมาพร้อมกับการดูแลเรื่องอาหาร คุณแม่ก็จะเบื่อมากเลย
อืม
จิ๊บอันนี้ไม่ต้องควบคุมแม่มากก็ได้
อืมอือ
คือเริ่มเป็นผู้ควบคุม
ๆ ๆ